ความพิเศษของระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการหักเงินเดือนเพื่อชำระหนี้ปี สองห้าห้าหนึ่ง ในฐานะเครื่องมือที่จะช่วยครูแก้ไขปัญหาหนี้สิน หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมระเบียบฉบับนี้จึงมีความสำคัญ รวมทั้งมีความพิเศษและจะช่วยครูแก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างไร คลิปนี้จะช่วยให้ความกระจ่างกับทุกๆท่านค่ะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศมีหนี้สินรวมอยู่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ซึ่งกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินครูคือสินเชื่อสวัสดิการหักเงินเดือนหรือ Payroll Credit ที่นายจ้างกระทรวงศึกษาธิการจะทำหน้าที่หักเงินเดือนนำส่งหนี้ให้กับเจ้าหนี้ทุกเดือน โดยจะดำเนินการตามคำยินยอมให้หักเงินเดือนที่ครูที่เป็นลูกจ้างได้ให้ไว้ ทั้งนี้นายจ้างยอมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกหักเงินเดือนให้กับเจ้าหนี้นั้น เพราะมุ่งหวังที่จะเห็นลูกจ้างได้รับข้อตกลงการกู้ยืมที่ผ่อนปรนกว่าปกติทั่วไปที่หาได้ในระบบการเงิน เช่น อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่จะถูกกว่าในท้องตลาดทั่วไป ในขณะที่เจ้าหนี้ตกลงและยินดีที่จะเข้ามาปล่อยสินเชื่อในส่วนนี้ เพราะสำหรับเจ้าหนี้เวลาที่ปล่อยสินเชื่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เจ้าหนี้จะต้องคำนึงถึง คือจะสามารถเก็บหนี้คืนจากลูกหนี้ได้อย่างไร การที่นายจ้างทำหน้าที่ช่วยหักเงินเดือนให้จึงเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ทางธุรกิจและมีความสำคัญมากสำหรับเจ้าหนี้ เพราะโดยปกติแล้วการที่ต้องไปเก็บหนี้จากลูกหนี้เอง นอกจากจะมีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนที่อาจจะเก็บหนี้ไม่ได้แล้ว ยังจะมีค่าใช้จ่ายในการจ้างคนติดตามทวงถามหนี้อีกด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งคือนายจ้างเป็นคนกลางที่ช่วยประสานให้สินเชื่อสวัสดิการหักเงินเดือนเกิดขึ้นได้ และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจ้าหนี้และลูกหนี้สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกู้ยืมร่วมกันบนประโยชน์ที่ทั้งสองฝ่ายพึงจะได้รับ ทั้งนี้ในการเป็นคนกลาง กระทรวงศึกษาธิการได้ออกระเบียบว่าด้วยการหักเงินเดือนเพื่อชำระหนี้ปี ห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นเสมือนข้อตกลงร่วมกันของทั้งสามฝ่าย ว่าในการที่นายจ้างจะหักเงินเดือนนำส่งให้เจ้าหนี้นั้น จะมีกรอบในการดำเนินการอย่างไรบ้าง อาทิ จะหักเงินเดือนชำระหนี้จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ จะหักจนหมดหรือไม่ คำยินยอมที่ครูให้หักเงินเดือน ก็เป็นคำยินยอมบนความเข้าใจร่วมกันตามรายละเอียดที่กำหนดในระเบียบนี้ ต้องชื่นชมอัจฉริยภาพและความรอบคอบของผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการในอดีตที่ได้ออกแบบและวางกรอบกติกาการกู้ยืมสินเชื่อสวัสดิการของหน่วยงานไว้อย่างแยบคายและชาญฉลาด แม้จะเป็นระเบียบที่ไม่ยาวมีข้อกำหนดเพียง สิบเอ็ด ข้อเท่านั้น แต่กลไกที่ระเบียบฉบับนี้ได้วางรากฐานของกลไกที่มีความจำเป็นที่จะเอื้อให้การกู้ยืมของครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นไปได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน ดังระบุไว้ในเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของระเบียบฉบับนี้อย่างชัดเจนว่า เพื่อที่จะช่วยให้ครูสามารถดำรงตนได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการจัดระเบียบทางการเงินให้เหมาะสมกับรายได้ กลไกที่สำคัญประกอบด้วย สาม ส่วน กลไกทั้ง สาม เรื่องที่สำคัญของระเบียบปี ห้าหนึ่ง จะทำให้มั่นใจว่าการกู้ยืมที่เกิดขึ้นจะมีความเหมาะสมและยั่งยืน กล่าวคือ หนึ่ง ครูที่เป็นลูกหนี้จะมีเงินเดือนเหลือดำรงชีพไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สอง เจ้าหนี้ทุกรายจะสามารถเก็บหนี้ได้จากเงินเดือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครู และ สาม การกู้ยืมในภาพรวมจะสอดคล้องกับศักยภาพ ไม่มีปัญหาหนี้สินล้นพ้นตัว เป็นการกู้ยืมที่ตอบโจทย์ของลูกหนี้และเจ้าหนี้ไปพร้อมๆกัน ท่านที่ฟังอาจจะสงสัยว่าถ้าระเบียบปี ห้าหนึ่ง มีความพิเศษดังที่กล่าวมาทั้งหมด ทำไมครูในทุกเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศยังคงเดือดร้อน ข้อเท็จจริงของปัญหาที่เกิดขึ้นคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ละเลยไม่ดำเนินการตามระเบียบอย่างเคร่งครัด รวมทั้งไม่ทำตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง จึงส่งผลกระทบอย่างกว้างไกลต่อครูทั่วประเทศ